สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tao Channel ครับผม วันนี้ก็จะพาพี่ๆมาตกปลาที่น้ำโขงเหมือนเดิมครับ <laughs> โอ้โหแต่วันนี้ เมฆเยอะครึ้มด้วยครับ ไม่รู้มันจะตกไหมเนี่ย โอ้โห เมื่อวันก่อนนะผมตกตรงนู้นครับ ได้เป็นปลาเผาะครับสองตัว วันนี้ผมก็จะย้ายมาตกตรงนี้ครับ ลองดูครับผม แต่วันนี้ <laughs> ไม่รู้ฝนจะตกไหมครับ โอ้ ครึ้มมาแล้วครับเมฆเยอะด้วย โอ้แต่วันนี้ลมเย็นมากเลยครับ แต่น้ำโอ้แรงมาก น้ำแรงมากครับวันนี้ ครับมาลุ้นกันครับผมวันนี้ ถือว่ามาพักผ่อนครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ลงเบ็ดไปแล้วครับผมแต่ฝนรินนะครับ โอ้น้ำแรงด้วยครับฝนก็รินด้วยนะครับ โอเคครับมาลุ้นกันครับผม ตอนนี้ฝนรินแล้วครับโอ้โห ตีได้ไม้เดียวเอง ฝนลงเม็ดแล้วครึ้มมาแล้วครับผม โอ้โห อันนั้นที่เราใส่เบ็ดครับโอ้ฝั่งลาวตกแล้วครับนู่น ฝั่งลาวตกแล้วครับ ของเราเนี่ยครึ้มมาแล้ว โอเคครับลุ้นกันครับผม <laughs> เราจะอยู่ได้นานไหมครับ โอเคครับผมย้ายที่ดีกว่าครับ เหมือนน้ำมันพัดตะกั่วเข้าฝั่งครับผม แล้วผมจะย้ายที่ไปตกตรงนู้นครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วครับผมโอ้ย ได้มาหนึ่งแต้มครับ <laughs> ผมว่าจะเปลี่ยนที่ดันได้ปลาปลาเผาะเล็กมาครับผม โอ้โห นี่ครับ ปลาเผาะไซส์สวยๆเลยครับผมโอ้ ว่าจะเปลี่ยนไปตกฝั่งนู้นครับ ดันได้ปลามาครับเนี่ย นี่ครับผม ปลาเผาะไซส์สวยๆครับ <laughs> เอาละครับหนึ่งแต้ม โอ้พี่ครับฝนตกแล้วครับนู่น <laughs> ฝนตกมาแล้วครับ อือหือ ตกแรงแล้วครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมไปหาที่หลบก่อนครับผม หาที่หลบก่อนครับ โอ้โห เมื่อกี้ฝนตกหนักเลยครับผมตอนนี้เริ่มหยุดแล้วครับ โอ้ยแต่ฝั่งนู้นยังตกอยู่ครับ ฝั่งนู้นยังตกอยู่ครับ อือหือมาแบบ ไม่ตั้งตัวเลย ฝั่งนั้นแดดออก แต่ยังครึ้มๆอยู่จ้าผมโอ้ นู่นผมไปหลบอยู่ตรงนู้นแล้ว เปียกหมด โอ้ยมาวันที่ฝนตก แต่ฝั่งนี้เขาก็ใส่ตาข่ายนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเขาใส่ตาข่ายเรียงเลยครับตรงนี้ โอ้ย ฝนก็ตก แต่เขามาใส่ตาข่ายดักหน้าอีกครับ ใส่ยาวถึงนู่นเลยครับ อย่างน้อยฝนก็หยุดแล้วครับผม <laughs> แต่ฝั่งนั้นยังตกอยู่ครับไม่รู้มันจะมาอีกหรือเปล่าครับ โอ้โหอะไรเนี่ย โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับผม <laughs> นี่นะครับออกมาแบบหมายธรรมชาติ <laughs> ทั้งฝนทั้งแดดทั้งตะข่าย โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ เมื่อกี้มีอาการอยู่ครับ ขอดิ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 นะครับ น่าจะเป็นปลาเล็กครับ <laughs> ตอนนี้ คือใหม่แล้วครับแต่ฝั่งนั้นยังฝน ยังตกอยู่ โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาตีตรงตรงเดิมดีกว่าครับ <laughs> ฝั่งนั้นฟ้าไม่ตอดเลยครับผม ลองย้ายมาตกที่เดิมดูครับเผื่อมันมีอาการครับ ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วครับแดดออกแล้ว โอ้โหเมื่อกี้แหละ ฝนมาอย่างแรงครับ โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ ว่าเราจะได้เพิ่มอีกตัวไหม โอเคครับเปลี่ยนเหยื่อดูครับผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ <laughs> ยังไม่มีอาการอะไรเลยครับ โอเคครับเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าครับ โอเคครับมาลุ้นกันต่อไปครับผม เปลี่ยนเหยื่อเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ก็เงียบๆครับผมได้ไปตัวแรกก็เงียบเลยครับหลังจากฝนตก <laughs> โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ โอเคครับเราเปลี่ยนฝั่งขยับไปตกอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าครับ <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาตกที่เดิมนะครับ ฝั่งนู้นไม่มีอาการตอดอะไรเลยครับ เลยย้ายมาดูครับ ตอนนี้เวลาก็มาสามโมงครึ่งแล้วครับ ฟ้าก็ครึมๆมาอีกแล้ว โอเคครับ ลองลุ้นกันครับว่าเราเปลี่ยนที่มันจะมีอาการอะไรไหมครับ โอเคครับ ติดตามครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วครับผม ไม่มีอาการตอดอะไรเลยครับ สงสัยวันนี้คงจะได้แค่หนึ่งตัวครับ โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อกันดีกว่าครับผม ได้มาอีกแต้มแล้วครับ โอ้มันกินตัวไหนก็ไม่รู้ครับ เป็นปลาเผาะครับผม โอ้โห โอเคครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ไม่รู้มันกินตัวไหนครับนี่ครับ มาแล้วครับผม แต้มที่สอง นี่ครับ ปลาเผาะไซส์สวยๆครับ มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้ว่าจะเปลี่ยนเหยื่อครับ นั้นได้มาหนึ่งตัวครับผมโอ้โหสงสัยมันตัวเล็กเกินครับมันกินเลยไม่รู้ โอเคครับได้สองแต้มแล้วครับ แต่เวลาก็สี่โมงแล้วครับฟ้าก็ครึ้มๆ นะครับตกอีกสักหน่อยครับผม แต่บรรยากาศตอนเย็นก็นะครับเงียบๆวันนี้ก็ไม่มีคนมาวิ่งแถวริมโขงเลยครับสงสัยน่าจะฝนตก เป็นเพราะฝนตกครึ้มๆด้วยครับ โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับผม โอเคครับวันนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วครับผม วันนี้ก็ได้ปลาไปทั้งหมดสองตัวครับนี่ครับ สงสัยจะไม่รอดแล้วครับเพราะว่ามันกินลึกเกินไปครับนี่ครับเป็นปลาเผาะสองตัวครับวันนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม